ผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับนักร้องผู้นี้
โอ้โหโด่งดังมาก
ครับนั่นคือ สดใสรุ่งโพธิ์ทองขอเสียงปรบมือต้อนรับกับรักน้องพรด้วยครับรับฟังรับชมครับ
แนนผมนะครับ เดี๋ยวให้คะแนนนักร้องประกวดก็แล้วกัน
เฮ้ย
ถ้าให้คะแนนผมเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องเสียงขอไมค์ร้องดังอีกนิดเถอะ
อ่ะขอไมค์
มันอื้อไงไม่รู้